ตอนนี้นะคะก็อยู่ที่ Lulu Supermarket แล้วค่ะ เดี๋ยวเข้าไปข้างในกัน ที่ลูลูนะคะ มีนี่ด้วยค่ะ Filipino food นะคะ จัดไปเต็มๆ4ล็อกแบบนี้เลยนะ โห แล้วเป็นสินค้าฟิลิปปินส์ทั้งหมดเลยนะคะ อันนี้นะคะเป็น shelf snack ค่ะ ก็ถือว่าของสินค้านะคะ เหมือนคาฟูเลย แต่ว่าความหลากหลายเขาไม่เท่านะคะ ที่คาฟูคือใหญ่กว่าเยอะมาก หรืออาจจะเป็นสาขาก็ได้นะคะ นี่นะคะคือโซนของสดค่ะ ให้ดู eggplant ค่ะ เรียกอะไรอะมะเขือม่วงปะคะหรือมะเขือยาว Patty เรียกไม่ถูกค่ะ มันคือ eggplant นะใหญ่มาก ดูความใหญ่ค่ะ นี่มือ ใหญ่มากจริงๆ เมื่อกี้ Filipino snack zone ใช่ไหมคะ อันนี้เป็น Filipino sweet ค่ะคุณ สุดยอดอ่ะ อันนี้คือน้ำมะพร้าวนะคะ แล้วก็เจอนี่ค่ะ ไทยโคโค่นะคะ shelf มีความแบบคนหยิบไปแล้วด้วยดีใจนะ ที่เหลืออันนี้นะคะ เป็นของพวกแบบฟิลิปปินส์ค่ะ แล้วก็นี่ไทยโคโค่อีกอันหนึ่งนะคะ เป็นแบบกระป๋อง แล้วก็ snack นะคะ ก็มาเจอโกแก่ค่ะ มาหลายรสชาติเลยปึ๊บปึ๊บปึ๊บ และนี่นะคะก็คือ shelf นมค่ะ มีหลากหลายยี่ห้อมาก แต่มาสะดุดตากับสิ่งนี้ค่ะทุกคน นี่เลย Camel Milk ค่ะ เดี๋ยวเราซื้อไปชิมกันดีกว่า ว่านมอูฐเขาจะรสชาติเป็นยังไงเนาะ ตอนนี้นะคะ Patty ก็อยู่หน้าลูลูแล้วค่ะ ก็คือช้อปปิ้งเสร็จแล้วไปดูตลาดเสร็จแล้วนะคะ บอกตรงๆว่าจริงๆมันค่อนข้าง traditional เนาะยังไม่ประทับใจเท่าไหร่ค่ะ ถ้าเทียบกับคาฟูนะคะ ยังไงเดี๋ยวกลับโรงแรมแล้วเดี๋ยวไปชิมนมอูฐกันดีกว่าค่ะ
A few moments later.
กลับมาแล้วนะคะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับที่ลูลูนะคะ จริงๆมันต่างกันกับคาฟูเยอะมาก Patty คิดว่า positioning เขาต่างกันเนาะ ก็คือคาฟูจะเป็นแนวแบบ middle to high income customer สไตล์นั้นเนาะ ส่วนแบบลูลูก็จะเป็นแบบ medium to low นะคะ แล้วก็อย่างที่เห็นนะคะ ก็คือจะมีแบบเป็นโซนฟิลิปปินส์เยอะมาก คาดว่าน่าจะเป็นแนวแบบคนที่มาใช้ชีวิตอยู่ที่นี่นะคะ ก็จะไปซื้อของอยู่ที่นั่นเนาะ ทีเนี้ยค่ะ อย่างที่เมื่อกี้ได้เห็นกันไปนะคะ ว่ามันมีสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจก็คือ Camel Milk ตัวนี้นะคะ Camel Milk ตัวนี้นะคะ ผลิตที่ UAE ค่ะ สิ่งที่น่าสนใจของมันนะคะ ก็คือ serving เนี้ยอยู่ที่ 250 ml นะคะ ขวดเนี้ย 250 ml คาดว่าเป็น pasteurized นะ แต่ว่าแคลอรี่นะคะ แค่ 50 กิโลแคลอรี่ Patty ถือว่าสำหรับนมอ่ะ มันไม่สูง ไม่มีกลิ่นอะไรเลยค่ะ อร่อยนะคะ อร่อยแปลกๆ มันก็อร่อยดี มันมีความแบบนัวๆ เขาคงไม่ได้ใส่น้ำตาลนะคะ มันมีความแบบเค็มๆอะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วเขาก็เคลมนะคะว่ามีวิตามินดีสูงมากด้วย ใครมานะคะ ลองไปซื้อชิมดูนะ แพตตี้ว่า Product ตัวนี้น่าสน แต่ว่ายังไงที่หนึ่งในใจก็คือต้องบอกว่านมควายที่อินเดียนี่คือแบบ อย่างนี้เลยค่ะ อร่อยมาก โอเค ยังไงคลิปดูไบรอบนี้ของแพตตี้นะคะ ก็หมดแล้วจริงๆตั้งใจมาทำงานก็เลยไม่ได้มีคลิปพาไปเที่ยวหรือว่าอะไรมากมาย ยังไงเดี๋ยว จะมีบินอีกเร็วๆนี้ค่ะ จะพาทุกคนไปเที่ยวไหนรอบนี้ไปเที่ยวละ จะพาทุกคนไปเที่ยวไหนติดตามกันด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ